ซึ่งเทศบาลตำบลรัศดาเองนะคะ ก็ได้ดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานนะคะ ให้แก่พี่น้องประชาชนในเขตตำบลรัศดาค่ะ เป็นภารกิจหนึ่งที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยการเข้าร่วมโครงการค่ะ วางแผนพลังงานชุมชนร่วมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ พร้อมทั้งได้มีการลงนามนะคะความร่วมมือตกลงความร่วมมือร่วมกันหรือว่าการทำ เอ็ม โอ ยู นะคะ การจะทำแผนพลังงานชุมชน โดยมีส่วนร่วมของภาคประชาชนค่ะ ผลักดันส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ตระหนักถึงคุณค่าของการอนุรักษ์พลังงาน เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
เทศบาลตำบลรัศดาได้เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และประหยัดพลังงาน จึงได้จัดโครงการส่งเสริมการใช้เตาประสิทธิภาพสูงหรือเตาซุปเปอร์อังโล เพื่อเป็นไปตามนโยบายของผู้บริหารและหลักการในการพัฒนาชุมชน พัฒนาองค์ความรู้ด้านพลังงาน และสร้างประสบการณ์ให้กับอาสาสมัครพลังงานชุมชน ผู้นำชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นโดยมีงานส่งเสริมพัฒนาชุมชนฝ่ายสังคมสงเคราะห์กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลรัศดา เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนโครงการ ร่วมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดภูเก็ต เป็นการสร้างเครือข่ายการอนุรักษ์พลังงานในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เตาที่มีประสิทธิภาพสูง ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะสร้างแนวคิด และตระหนักถึงการอนุรักษ์พลังงาน ให้ชาวบ้านในพื้นที่เทศบาลตำบลรัศดา มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน การประหยัดพลังงานในรูปแบบต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วม และเป็นแบบอย่างที่ดีลงไปสู่ชุมชนและครอบครัว ขยายผลสู่วงกว้างมากขึ้น และต้องการให้อาสาพัฒนาชุมชน อาสาสมัครพลังงานชุมชน เป็นตัวแทนของคนในชุมชนได้มาแสดงความคิดเห็นร่วมกัน
พลังงานจังหวัดและทางผู้บริหารทางเทศบาลตำบลรัศดาเล็งเห็นความสำคัญตัวนี้ที่จะให้คนในชุมชนตำบลรัศดามาเรียนรู้การใช้พลังงานอย่างประหยัดและมีคุณค่าความเป็นอยู่ของประชากรในชุมชนรัศดาก็ไม่ใช่อยู่ในระดับมหาเศรษฐีโดยมากอยู่หาเช้ากินค่ำเราเลยว่าทำอย่างไรทางผู้บริหารคิดว่าทำอย่างไรถึงจะให้ประชากรในตำบลรัศดาเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลยร่วมกับพลังงานจังหวัดให้มาเรียนรู้การใช้เตาอั้งโล่หรือเตามหาเศรษฐีตัวนี้
เราต้องนึกย้อนหลังไว้ก่อนนะครับเมื่อก่อนรุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่เราปัจจุบัน จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เด็กรุ่นใหม่นี่ได้ลืมไปหมดแล้วเตาอังโล่ตัวเก่านั้นจะให้ความร้อนพลังงานที่มันความร้อนที่น้อยกว่าแต่เตาอังโล่รุ่นใหม่ที่ว่า ใช้วิศวกร ผลิตขึ้นเนี่ยครับมีความร้อนที่สูงกว่าซึ่งชาวประมง ส่วนใหญ่ก็ที่หากิน ในทะเลนะครับไปค้างคืนสองสามวันนี้จะต้องมีเตาอังโล่นี่เกือบทุกลำนะครับ เพราะใช้ปรุงอาหารเอาสิ่งที่เราได้เข้าร่วมอบรมวันนี้ครับไปไปไปบอกกับพี่น้องชาวชุมชนให้เรากลับเข้ามาใช้เตาอังโล่เพื่อประหยัดค่ารายจ่ายในครัวเรือน
สำหรับเตามหาเศรษฐีหรือเตาซุปเปอร์อังโลเป็นเตาที่พัฒนาขึ้นมาทดแทนเตาอังโลตามท้องตลาดทั่วไปมีประสิทธิภาพเชิงความร้อนมากกว่าเตาอังโลตามท้องตลาดถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากตามบ้านเรือนหันมาใช้จะสามารถประหยัดไม้ฟืนและถ่านที่นำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อปีและช่วยลดการใช้แก๊ส แอล พี จี ในครัวเรือนกระทรวงพลังงานระบุว่าเตามหาเศรษฐีเป็นเทคโนโลยีพลังงานทดแทนช่วยประหยัดและมีประโยชน์สามารถนำไปใช้ในครัวเรือนหรือนำไปต่อยอดในการสร้างรายได้เสริมขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน
มันต่างจากเตาอั้งโล่ที่ขายทั่วไปอยู่ท้องตลาดนะครับ ตัวเส้าตรงนี้นะครับสามเส้าตรงนี้นะครับ มันจะ ให้ห่างจากตัวหม้อเนี่ยไม่เกินหนึ่งนิ้ว มันจะทำให้ ลดการสูญเสีย ความร้อนนะครับ ความแตกต่างระหว่างจากเตาทั่วไปก็คือตัวรังผึ้งนะครับ รังผึ้งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ จะมีความหนา กว่าก็คือ เกือบเกือบสองนิ้วนะครับ เพราะว่าปัญหาของคนที่ใช้เตาอั้งโล่เนี่ย รังผึ้งแตก ต้องซื้อใหม่ แล้วก็ รูนะครับ รูของรังผึ้งเนี่ยจะมีหกสิบสามรูนะครับ แล้วก็ จะเป็นรูที่เล็ก แล้วก็เป็นรูปตัว วี มันจะ มันต้องเป็นขี้เถ้าจริงๆก่อนถึงจะลงไปข้างล่างนะครับ ปากเตาเขาเรียกว่าปากเตาตรงนี้นะครับ จะมี ขนาดเล็กกว่า ทำให้การสูญเสียความร้อน ก็ น้อยลงครับผม
เมื่อเรียนรู้ตัวนี้แล้วเราก็สามารถเอาไปปรับปรุงใช้ในครัวเรือน หรือในร้านอาหารต่างๆร้านอาหารแล้วไม่ต้องร้านใหญ่ๆค่ะเพราะร้านใหญ่ๆเขามีเป็นนายทุนร้านที่ขายข้างทางอาหารตามสั่งเขาก็ประหยัดหนึ่งต้นทุนเมื่อเขาประหยัดต้นทุนลงมารายเอ่อเขาก็มีกำไรสูงขึ้นหรือเขาอาจจะเห็นแก่ผู้บริโภคซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันอยากจะขายห้าสิบเขาจะอาจลดลงมาเหลือสี่สิบห้าได้ค่ะเลยว่าตัวนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนในชุมชนรัศดาค่ะ
ทั้งนี้เตามหาเศรษฐีหรือเตาซุปเปอร์อังโลวางจำหน่ายตามท้องตลาดหรือร้านค้าทั่วไปในจังหวัดภูเก็ตแล้วอย่าลืมไปหาซื้อและใช้กันเพราะว่าใช้แล้วเงินจะเหลือเยอะเป็นเศรษฐีสมกับชื่อเตามหาเศรษฐีนั่นเอง ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต